รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ความดี คู่คนดี สร้างความดี คู่ยุคสมัย ความงามความเป็นไทย สร้างความดีคู่แผ่นดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการความดีคู่แผ่นดินกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีสาระสร้างสรรค์สังคมดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
คุยกับอาจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์ด้วยเรื่องราวของความรักในวิชาชีพครูและความประทับใจในพระอัจฉริยภาพแห่งรัชกาลที่หกซึ่งครั้งหนึ่งอาจารย์เคยร่วมดูแลพระราชวังสนามจันทร์รวมถึงชมละครจากวรรณคดีอันเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกโดยการถ่ายทอดของนักศึกษาผ่านการเรียนการสอนของอาจารย์และเก็บมาเล่ากับประวัติที่น่าสนใจของพลเมืองจีนที่เข้ามาสร้างนครหาดใหญ่ให้กลายมาเป็นไชน่าทาวน์ภาคใต้ในยุคปัจจุบันทั้งหมดนี้ในความดีคู่แผ่นดินวันนี้ค่ะ
ร่วมต้านภัยโลกร้อนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
วันนี้รายการความดีคู่แผ่นดินได้มีโอกาสมาพูดคุยกับอาจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้เคยดูแลพระราชวังสนามจันทร์มามากกว่า ยี่สิบ ปี กับอาชีพของการเป็นครูนั้น วันนี้เธอยังมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะคะ
รองศาสตราจารย์กัญญารัตน์เวชศาสตร์อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเป็นผู้หนึ่งที่สอนสั่งลูกศิษย์ด้วยใจรักในวิชาชีพของความเป็นครู
ทีนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นได้
ผู้ที่มีความประทับใจในพระอัจฉริยภาพ
ทรงสะท้อนอะไรที่เกี่ยวกับชีวิต
ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในแง่มุมต่างๆให้แก่พวกเราบ้างนะคะ
จากความรู้ในประวัติศาสตร์และวรรณคดีที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านนำมาสอนสั่งให้ความรู้แก่ลูกศิษย์และยังสอนวิชาวรรณคดีสมัยรัชกาลที่หกณ มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสนามจันทร์อีกด้วย
ที่สำคัญคือใจรักด้วยนะคะใจรักเป็นปัจจัยสำคัญพอดีส่วนอื่นก็เป็นส่วนที่มาประกอบและทำให้เห็นว่าคนที่เราเคยใกล้ชิดตลอดมาก็คือครูและครูเป็นแบบอย่าง ครูที่ได้พบเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ท่านใดก็รู้สึกถึงความที่ท่านเป็นปูชนียบุคคลการที่ได้มาเป็นครูเนี่ยก็เพราะว่า คิดว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่จะถ่ายทอดความรู้ความคิดบางอย่างที่มี ได้มากกว่าที่จะไปทำอาชีพอื่นเพราะอาชีพอื่นก็ ไม่ได้รักเท่าอาชีพนี้นะคะคิดว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนสำคัญนะคะ
ด้วยความซาบซึ้งในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระองค์ท่าน ทั้งการเป็นผู้ศึกษาและสอนเนื้อหาเหล่านี้อยู่แล้ว อาจารย์กัญญรัตน์ยังได้ยึดถือพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง และแปลเอาความจงรักภักดี รวมถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ มาเป็นแบบอย่างของครูที่ดี
มีความคิดที่อยากจะรอเจริญรอยพระยุคลบาท ของพระเจ้าอยู่หัวเพราะคุณแม่เนี่ยจะพูดทุกวันแล้วคุณแม่เองก็เป็นครูใหญ่นะคะแต่ว่าเป็นครูใหญ่โรงเรียนชั้นประถม นะคะก็เป็นเวลามาตั้งยี่สิบกว่าปี ในการที่ปลูกฝังในเรื่องของการเจริญรอยพระยุคลบาทนั้นก็คือว่า อาชีพของครูเนี่ยก็คิดว่าเป็นอาชีพของการเป็นผู้ให้ แล้วก็ความเมตตาที่เรามีต่อเด็กหรือนักศึกษาเนี่ยก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่จะเป็นสื่อให้เขาเนี่ยได้เป็นบุคคลที่ดีในสังคม แล้วก็คือในส่วนของการที่ได้พบเห็นครูมาอย่างที่ท่านหม่อมหลวงปิ่นก็เหมือนกัน ก็เป็นเหตุที่ต้องให้เจริญรอยพระยุคลบาทพระมงกุฎเกล้าเจ้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะว่าท่านเป็นแบบอย่าง ของ การที่เป็นบุคคลที่มีความเพียบพร้อม ของความเป็นผู้ดี ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เป็นคนร่ำรวย หรืออะไรนะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีเกียรติในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มีความเอื้ออาทรนะคะมีความเป็นสุภาพบุรุษใจดีแล้วก็ใจกว้างแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์อันจุดตรงนี้ค่ะ ที่มาอยู่พระราชวังสนามจันทร์ตอนที่มาเป็นนักศึกษาปริญญาตรีนะก็ได้ในสิ่งนี้มาก
ครั้งหนึ่งในชีวิต อาจารย์กัญญรัตน์เคยร่วมดูแลและอนุรักษ์พระราชวังสนามจันทร์ อดีตที่ประทับพักแรมของรัชกาลที่หก มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี สิ่งนี้ยิ่งทำให้อาจารย์ผูกพันและซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
เป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ กว่าปีก็คือการที่ได้ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม นั่นก็คือการที่ได้มีหน้าที่ในการดูแลพระราชวังสนามจันทร์ก่อนที่จะได้มีการถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในครั้งนั้นพระราชวังสนามจันทร์เนี่ย เป็นที่ที่มหาวิทยาลัยดูแลส่วนหนึ่งทางจังหวัดส่วนหนึ่งแล้วก็ ทาง ศาลากลางจังหวัดก็ดูแลส่วนหนึ่งในส่วนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในพระที่นั่งพระตำหนักชาลีบงกชอาจมารีราชรัตบัลลังก์และพระตำหนักทับขวัญ แล้วก็ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ซึ่งมีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ พระเจ้าภัคคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นองค์ประธานและท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลกับท่านผู้หญิงดุษฎีมาลามาลากุลเป็นรองประธานรวมทั้งยังมีกรรมการอีกหลากหลายนะคะก็ ในฐานะที่ได้เป็นลูกศิษย์ที่นี่รุ่นแรก แล้วก็เห็น แล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ถือว่าการที่ได้ดูแลพระราชฐานพระราชวังสนามจันทร์ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการแสดงความกตัญญู ต่อพระองค์ได้อย่างดียิ่งแล้วก็แทนการที่จะพูด แต่เพียงอย่างเดียวว่าจงรักภักดีนะคะเพราะว่าได้ปฏิบัติออกมาเป็นรูปธรรม ซึ่งในการที่จะทำหน้าที่ในเชิงศิลปวัฒนธรรมอย่างนั้นได้เนี่ย ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าไม่ได้ทำเพียงคนเดียวได้มีบุคคลต่างๆที่จะมาช่วยให้เกิดความสำเร็จนะคะด้วยนั่นก็คือ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรฉัตรวันดีนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่ได้ทำงานคู่กันมาตลอดตลอดจน ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยและก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย อันนี้ก็ถือว่าทุกคนก็ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่ง ได้พระราชทาน ชีวิตที่ดีงามให้แก่พวกเราเพราะว่าการที่เราได้มาเรียนได้มามีอาชีพ มีความมั่นคงในครอบครัว และก็มี ชีวิตที่ดีงามทั้งหลายเนี่ยก็ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ปกเกล้าปกกระหม่อม บนผืนแผ่นดินที่เรา ทำงานอยู่ในพระราชวังสนามจันทร์และทั้งนี้เราก็จะพบว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง รำลึกไว้ไม่รู้ลืมแม้กระทั่ง ถึงในรัชกาลปัจจุบันนะซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้และเราก็จะต้องถือเป็นแบบอย่าง ถ้าหากว่าจะถามว่าบุคคลผู้เป็นอุดมคติ ของ เราในปัจจุบันเป็นใครเคยถามนักศึกษานักศึกษาจะตอบว่าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็รู้สึกว่า มีความดีใจที่สิ่งที่ได้ปลูกฝังให้ นักศึกษาได้ เรียนรู้เขาก็ ซึมซาบเข้าไปนะคะเพราะนั้นจากการที่ได้เห็นนักศึกษาแสดงละครอะไรต่างๆก็คงจะเห็นได้ว่าบุคคลเหล่านี้ได้มีความจงรักภักดีใน สถาบันพระมหากษัตริย์เพียงใด
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์จากสอขอนแก่น ซิสซี่ครีมครีมหน้าใสสำหรับชายหญิง
นอกจากแรงบันดาลใจในวิชาชีพของการเป็นครูซึ่งสอนศิษย์แล้วนะคะ ทางอาจารย์ยังได้นำบทละครของรัชเกล้ารัชกาลที่ หก มาเป็นสื่อการเรียนการสอนแนวใหม่ให้เด็กได้เข้าใจในวรรณคดีได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะ
กิจกรรมของการให้เล่นละครบทพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนั้นก็เพราะว่าอยู่ในรายวิชาวรรณคดีสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งพระองค์เนี่ยเป็นบิดาพระราชบิดาแห่งบทละครคู่ นี่ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าอ่านแต่ตัวบทอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ซาบซึ้งเท่ากับการที่ให้นักศึกษาได้สัมผัสเอง และให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายหรือพระราชประสงค์ของพระองค์ที่ทรงบทละครพระราชนิพนธ์บทละครไว้ นี่ในการที่เราให้ทำบทละครขึ้นมาเนี่ยก็มุ่งหวังที่อยากจะให้ปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษาด้วยนอกเหนือจากที่จะต้องเอ่อเรียนอยู่แต่เฉพาะความรู้ทั่วๆไปนะคะนี่ความคิดสร้างสรรค์ถ้าหากว่าดูเนี่ยจะพบว่าให้เขาคิดเองว่าเขาจะนำเสนอในรูปแบบใดจึงจะทำให้งานกิจกรรมของฉันของเขาทั้งนั้นเนี่ยเกิดความน่าสนใจ ซึ่งในการที่เกิดความน่าสนใจในครั้งนี้เราก็จะพบว่าเขาบางคนเราคิดว่าเรียนในห้องเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนักแต่พอเวลาแสดงออกเขาสามารถทำได้ดี แล้วก็คิดว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้สอดแทรกแนวพระราชดำริเอาไว้ในละครเนี่ยก็คงจะไปซึมซาบในจิตใจของเขาได้ดีและจะทำเขาจดจำไปตราบนานเท่านานค่ะ
ถึงแกไม่ได้รับราชการเป็นทหาร แกก็ควรจะเข้าเป็นเสือป่า
จริงๆแล้ววิชานี้นะครับวิชาวรรณคดีรัชกาลที่หกเนี่ยเป็นวิชาที่น่าสนใจมากแล้วก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะได้ถึงความรู้ทางด้านวรรณคดีเพราะว่าอย่างเราเรียนวรรณคดีเนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียนยุคต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ยุคของรัชกาลที่หกเนี่ยเป็นยุคทองของวรรณคดียุคหนึ่งเราก็จะได้ความรู้ทางด้านวรรณคดี
แกนี่เป็นตาแก่ที่เอาแต่ช่างพูดอยู่มาก
ทางทางด้านทางด้านภาษา
ฉันก็ไม่อยากจะยิงแกเสียดอก
นะครับแล้วก็ จะได้ความรู้เกี่ยวกับอิทธิพลของวรรณคดีตะวันตกอีกด้วยนะครับ
ข่าวคราวอันเกี่ยวด้วยเรื่องกองทหาร หรือเสือป่าเป็นต้น
ประทับใจในตัวอาจารย์มากเพราะว่าอาจารย์ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือเป็นคนที่ยืดหยุ่นแล้วก็มีความกรุณาต่อศิษย์เสมอมานะครับอาจารย์จะมี แนวทางในการสอนที่แตกต่างจากอาจารย์อื่นๆ เพราะว่าโดยปกติเมื่อเราเรียนวรรณคดีเนี่ยเราต้องอ่านเทคเยอะๆ ต้องอ่านตัวบทเยอะๆใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราอ่านตัวบทแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจ เราจะได้ทั้งด้านการวิเคราะห์วิจารณ์พวกนี้แหละครับ แล้วก็จะได้นำมาแสดงออกนะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเข้าใจตัวบทจริงๆครับ
อาจารย์นะคะก็ อาจารย์ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ ใจดีมากๆอะค่ะก็จะมีการ ยืดหยุ่นผ่อนผันให้กับนักเรียนอยู่เสมอๆค่ะแล้วก็ การเรียนการสอนที่อาจารย์ อาจารย์นำมาใช้นะคะวิธีการสอนที่อาจารย์นำมาใช้เป็นเป็นวิธีการที่แปลกใหม่อะค่ะคือกับอาจารย์คนอื่นๆก็อาจจะอ่ะเปิดตำรามาแล้วก็เรียนวรรณคดีเรียนหลักการวิจารณ์แล้วก็เอาไปวิจารณ์กันเองเอาไป อ่านกันเอาเองค่ะแต่ว่ากับอาจารย์กัญญารัตน์นะคะก็จะ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในห้องอะค่ะมีการถกเถียงกันมีการได้อภิปรายกันก็สนุกสนานกันค่ะ คืออาจารย์จะใช้ความสนุกสนานนะคะมาช่วยสอนมันทำให้นักศึกษามีความรู้สึกว่า สนุกแล้วพอสนุกมันก็จะจำได้ง่ายกว่าที่เราเรียนแบบเคร่งเครียดอะค่ะ
ความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ และความตั้งใจมั่นในการสรรสร้างลูกศิษย์เป็นสิ่งที่รองศาสตราจารย์กัญญรัตน์ เวชศาสตร์ เพียรพยายามมาตลอดชีวิต
อยากจะเห็นการพัฒนาในระบบการศึกษาไทยที่มากก็คือ การอยากจะให้ มีการเรียนการสอนที่เน้นเรื่องของการคิดความคิดให้มากนะคะซึ่งในปัจจุบันจริงๆก็ได้มีการพูดกันมากแล้วแต่ว่ายังในการที่จะให้เด็กได้คิดจริงๆเนี่ยควรจะต้องทำกันอย่างจริงจังเพราะว่า ถ้าหากว่าผู้ใดมีความคิด คือหมายความว่าในการเรียนการสอนให้มี ให้เด็กคิดได้เองเราเป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ มองเห็นและตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เอง สิ่งนี้ถือว่าสำคัญเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนจึงได้ให้มีกิจกรรมของบทละคร นำเอาละครเนี่ยมาสร้างขึ้นเป็นบทละคร แล้วสำหรับที่จะแสดงก็เพราะว่าต้องการให้เขามีความคิดสร้างสรรค์นะคะการที่มีความคิดสร้างสรรค์ก็คือทำให้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ใดเขาก็จะสามารถที่จะมีเหตุผลในการเลือกและการตัดสินใจได้เองซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่ การปกครองในระบบประชาธิปไตยที่ดีได้ในอนาคต
สนับสนุนโดยโซสุโกเสน่ห์แห่งสีสันความงามที่ตรึงใจ
หนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์สิทธินีครีเอชั่นจำกัด
วันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับทางรายการได้นำประวัติศาสตร์และเรื่องราวของพลเมืองยุคแรกที่ก่อตั้งอำเภอหาดใหญ่ให้เป็นเมืองทางเศรษฐกิจและการคมนาคม เรามารู้จักหาดใหญ่กันให้ดียิ่งขึ้นในช่วงไชน่าทาวน์เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมืองแห่งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภาคใต้ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานถึงความเจริญรุ่งเรือง ที่น้อยคนนักจะรู้ความเป็นมาของนครแห่งนี้ โดยเฉพาะเหล่าผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนา จนทำให้นครหาดใหญ่ เป็นหัวเมืองหลักที่มีความเจริญในปัจจุบัน หนึ่งในคนจีนผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างและพัฒนานครหาดใหญ่ให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าการคมนาคม คือขุนนิพัฒน์จีนคร หรือนายเจียกีซี ซึ่งมารับเหมาสร้างทางรถไฟ และทำธุรกิจจัดสรรเป็นกลุ่มแรก ร่วมกับพระเสน่หามนตรี นายอำเภอเหนือและนายอำเภอหาดใหญ่ พระยาอัฏฐกวีสุนทร และนายซีกิมหยง โดยนำรายได้ส่วนหนึ่งมาร่วมการตัดถนนสายหลักในยุคที่หมื่นหาดใหญ่ยศเขต หรือนายแสงพัฒโน เป็นกำนันตำบลหาดใหญ่ จึงถือได้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และทำคุณประโยชน์แก่ชุมชน โดยเฉพาะการสร้างเมืองสร้างตลาด เพื่อที่จะทำให้หาดใหญ่เป็นชุมทางคมนาคม และศูนย์กลางธุรกิจ ทุกวันนี้ นครหาดใหญ่ เป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภาคใต้ ที่มีความเจริญรุดหน้ามาโดยตลอด และมีคนไทยเชื้อสายจีน ตั้งรกรากทำธุรกิจอยู่เป็นจำนวนมาก จนเรียกได้ว่า หาดใหญ่ คือไชน่าทาวน์ภาคใต้ในปัจจุบัน
Nada, regando ela aqui. Imaginação, joga-se ela na. Ele cabeça é sempre em canto. Sonhos de sol e mar, e todo razão é vó.
เรื่องราวของไชน่าทาวน์นครหาดใหญ่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามรับชมกันได้ต่อในสัปดาห์หน้า พร้อมกับสรรสาระเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของคุณงามความดีในแผ่นดิน ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการนี้ได้นะคะ ทาง ที ที เอ็น Thai Global Network และ ยู ซี ช่อง เก้าสิบเจ็ด ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการจะติดต่อผ่านทางรายการนะคะ ถ้าหากมีข้อมูลดีๆก็แนะนำผ่านมาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อิงอิง ดอท คอม หรือตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการความดีคู่แผ่นดิน สวัสดีค่ะ